รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังหารือผู้ว่าแบงก์ชาติ เร่งลดหนี้ครัวเรือน เดินหน้าแก้หนี้ค้างชำระและหนี้เสียประมาณ แปดแสน บัญชี ย้ำการลดดอกเบี้ยจะเป็นการช่วยลดหนี้ประชาชนได้
การใช้ประโยชน์
นายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่ง
หารือกับนายเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย
ถ้าถามว่าทำไม นะทำไมถึงเรื่องของการไหลเวียนข้อมูลเนี่ย
โดยยืนยันเกี่ยวกับนโยบายขอให้ลดดอกเบี้ยลง
ในรูปแบบที่ สะดวกขึ้น
ยอมรับเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.
หรือแม้กระทั่งบริการที่เป็นอยู่ปัจจุบันในประเทศไทยหรือถ้าเราอยากไปเห็นเนี่ยให้แบบในรูปแบบที่มันสเกลได้เร็วแล้วก็เป็นมาตรฐานในวงกว้าง
และให้ข้อมูลว่า ธนาคารกลางยุโรปได้ปรับลดอัตราดอกเบี้ย รวมทั้งจีนก็ได้ออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่
ในจำนวน กลางเนี่ย มันสามารถไหลได้
ทำให้เงินทุนไหลเข้าไทยส่งผลต่อเงินบาทแข็งค่าต่อเนื่อง
ตามสิทธิ์ของเราตามที่เราให้ความเห็นมามันก็จะมีองค์ประกอบตรงนั้นด้วยนะครับเพราะว่า
แม้วันนี้จะอ่อนค่าลงมาบ้างแล้ว
คนที่จะรู้ดีสุดนะครับว่า
อย่างไรก็ตามคาดว่ากนง.จะนำปัจจัยเหล่า นี้ไปพิจารณา
pain point ของของประชาชน
เพราะหากลดดอกเบี้ยลงมาจะส่งผลดีต่อคนกู้ใหม่
ถ้าถามว่าในไทยนะถ้าเราอยากจะให้เนี่ยมันเกิดขึ้นเนี่ย
ส่วนกนง.จะตัดสินใจอย่างไรขึ้นอยู่กับการพิจารณาและต้องมีคำตอบในเรื่องนี้
มันมีทางไหน ตอนนี้นะเหมือนที่ท่านรองนายกได้กล่าวนะครับปัญหาก็คือข้อมูล
อยากจะทำความเข้าใจกันนิดนึงว่าถ้าดอกเบี้ยลงเนี่ยนะครับ ก็
ตอนนั้นออกไปแล้วไปอยู่ไหนก่อนนะ
มันก็จะเป็นผลดีต่อคนที่จะกู้ใหม่
แล้วก็หายไปเลย
แต่เป็นกลุ่มที่มีความสามารถที่จะกู้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีความสามารถจะไม่ไม่จะกู้ก็อาจจะจะไม่ได้กู้หรอกนะมันก็ไม่จะไม่เป็นอย่างนั้นไปนะครับ แล้วก็ผลดีที่ตามมาก็อาจจะทำให้ เรื่องบอนด์ยิลลงหลาย ๆ อย่างลงถึงจะน้อย แต่มันเป็น direction ก็มีการแลกเปลี่ยนความเห็นว่า Impact มันคืออะไร